สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศน้ำแถวบ้านครับ ได้ยินข่าวว่าน้ำมาเยอะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทางชาวนาครับผม อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ครับ ตีนบ้านเลย จะมีที่เกี่ยวข้าวไหม นี่ครับ ทุ่งจังหาร โอ้นะครับเกี่ยวลงไปโน่นแล้วก็มาเทถนนครับ อุ้มเล็กอยู่ยากครับ
โอ้น้ำนะ
ดูน้ำครับ คูโบต้าลงไม่ได้เลยครับแถวนี้ไม่ต้องพูดถึง โอ้ยมันลดจากเมื่อวานเยอะเลยครับ เมื่อวานนี่ ตรงนี้นี่ไหลเลยครับล้นเลย ให้มันลดหน่อยเถอะ ย้อนแสงนิดนึงครับ ดูครับระดับน้ำ อันนี้ไม่ใช่ตื้นๆนะครับนี่ ลดลงนี่ถ้าใส่ผานมานี่ผานปักเลยนะครับแถวนี้นี่รถไถนี่ ดูครับ ทำไมคูโบต้าน้อยครับแถวนี้ นี่ครับถนน แต่ก็ลดลงเยอะครับจากเมื่อวานเยอะเลยแหละ เมื่อวานนี่ลุ้นเลยครับน้ำจะเข้าท่อไหม เอ้ยไม่ใช่สิน้ำนี่ ถึงพื้นเหยียบมอไซค์เลยครับขี่ ถ้าเป็น รถเก่ารุ่นคาบูอยู่ล่างนี่ไม่กล้ามาเลยเมื่อวานถ้าคาบูแบบ กองอยู่ล่างครับ มันเวฟ110ตัวเก่าแต่ว่าดี125ไอกองมันอยู่บนครับผมเลยกล้ามาเมื่อวาน ขนาดรถนะครับนี่ นี่ครับนี่บนถนนที่สัญจรนะครับนี่ แล้ว คิดดูว่าในนาครับจะแค่ไหน เป็นไงครับ ยังลึกอยู่นะครับนี่ ครับวันนี้วันที่3ครับ3 กรกฎาคม ใช่ไหมวะ โอ้ยกรกฎาคมนะกันยาครับ3 กันยา66ครับผม นี่ครับเมื่อวานมาเยอะกว่านี้ครับ เสื้อฟ้านั่นยังไข้อยู่นะครับมันไม่ไปโรงเรียนครับ ก็ไม่ว่ากูตกเด้อ นี่ครับ รถเกี่ยวใครจะมาโซนนี้ก็พิจารณาดีๆครับ น้ำอันนี้น้ำลงแต่ว่า ล่าสุดบอกว่าน้ำกำลังมาแต่ใส่อีก ผมก็เลยออกมานี่แหละ ดูครับ ไม่ได้หมุนครับ เมื่อวานเยอะกว่านี้ครับเมื่อวาน อันนี้คือถนนก็ไม่ได้ต่ำนะครับ นี่ครับนาทำไว้ครับประมาณ 16-17 ไร่ครับทั้งจ้างดำทั้งหวาน อันนี้ลงไปเนี่ย เกินเอวครับนี่ ต่อลงไปเบิ้งได้ไหมก็สิว่าตัว
<laughs>
ไหนลงไปเบิ้ง
มันสีดังอ่ะ
พี่ล่ะใช่ดื้อ ยังบ่นอเขา
คือว่าเขาห้องสิยังบ่
สูสีล่ะ เอาขี่ไปเบิ้งให้เทิงปะ
เดี๋ยวพวกเด็กจะได้เลยมั้งเนี่ย
ใส่ บ่ดอก รถเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นอยู่แสดงว่าเพิ่นไปอยู่
ไป
ดูน้ำครับ ดูครับ
ต้องปรุงเตรียมใส่หรอ
ไม่หมดครับรถ ชิดซ้ายเด้อ ว่าให้เจ้าใส่ดังไว้ข้างนี่ปลาหลายคัก มากับเดียว
ไม่เองไม่เองไม่เองนม
เข้าหรือเขา มาดูครับ อันนี้เนี่ยถนนเนี่ย สูงนะครับนี่แถวนี้นี่ คือปลูกต้นมะพร้าวเป็นโนนนะครับนี่มันยังไม่เหลือเลยครับ
ขึ้นเลิกเว้ย
มันมาจากไกลครับ มันมาจากทางสารคามเลยนะครับน้ำผ่านมาแถวนี้ ดูครับ แถวนั้นเมือนได้แต่เบิ้งเด้อแถวสาดินเมือน โอ้โอ้โอ้ ซูมครับซูมดูคันหน้าจะโชว์กายกรรม คันไหนคันจะของเนาะ โอ้ยว่าแล้วคันจะของ มาครับ แม่ข้าวครับทำไว้ ประมาณ 17-18 ไร่ อยากจะเหลือบ่เหลือครับ ดูน้ำครับ เมื่อวานแถวที่เราลงมาแรกๆเนี่ยระดับนี้เลยครับ ถ้าตรงนี้เมื่อวานน่าจะมาแทบไม่ได้เลยครับ โอ้ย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 มาเสียวเถอะเนาะ เฮ้ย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 เลิกอยู่ที่นี่ให้หน้าสองฝั่งนี่ เป็นไงครับ ตั้งแต่มาอยู่มาเป็นเขยที่นี่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ แต่ว่าผมเพิ่งมาทำจริงๆจังก็3 ปีครับ3 ปีกว่า ก็เพิ่งเห็นปีนี้แหละ ปีที่แล้วบอกเยอะๆไม่ได้เกี่ยวข้าวไม่มีที่เกี่ยวก็ไม่เยอะขนาดนี้ครับ ปีนี้มันจะคิดถูกหรือคิดผิดถ้าจะเอาป้ายแดงมาอีกคันนี่ โอ้โห ข้าวนี่ท่วมหัวครับไม่ต้องพูดถึงเลย ผมว่า
ไม่จืดดีนะ
ย้อนแสงครับ ไม่ใช่ตื้นๆนะแถวนี้นี่ โอ้ แม่ง
ผู้จงเอาดังให้เจ้ามาเลย
รถคันนี้กู้ดางมาด้วยครับนี่ จะกู้ใดใส่เหรอใส่ตั้งถนน ป๊าดมันลายคักแท้
ไปสมัยปันเบิ่งไปเบิ่ง
ผู้จงใจ
เขาให้นี่ งามคักมันสูงครับ
เป็นโรนัล
แปลงนี้ สูงที่สุดครับ
อย่าตัดออกเลย
มาตัดดอก เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งครับ จะเป็นยังไง โอเคครับผม มาดูต่อครับนี่อีกที่หนึ่งครับ อันนี้คือน้องใหญ่ครับ ที่มาล้างรถเกี่ยวแล้วครับ ว่ามันจะล้นถนนไหม
ไปฟังไหนฟังผมครับ
สาย โอ้น้ำขึ้นเยอะมากครับ อ้อมได้เด้อ ดูครับ ข้าวมันจะรอดไหมนี่ มันมีห่วงครับมีเนื้อต้นเหรอไม่ได้ม่านเลยน้ำไหลปะนี่ โอ้จะล้นแล้วครับ ดูน้ำฝั่งนี้ครับ มันจะล้นแล้วครับนี่อีกนิดเดียวครับ รอยมันขึ้นมาเยอะอยู่นะครับแสดงว่ามันลดลงบ้าง ดูน้ำครับ ดูข้าง มันจะขนานกันกับเส้นที่เราไปเมื่อกี้ครับ ขนานกันเลย ตรงนี้คือกลางทุ่งครับ ดูน้ำในหนองครับเต็ม น้ำครับวันนี้ มีขาวบ้างนะครับเป็นบางส่วน
ขึ้นไปแล้วไม่ได้ไปไหน
บ่แบเนาะมันสูง
บ่มีหรอก
บ่หนานี่ตรงนี้เลย
เป็นถนน
ว่าบ่เต่าต่อตัวนี้ งานวะ
โอ้
ไป
ปอจักโลไปอย่างนั้น
เฮ้ย
โอ้ เรียกก็ละ บาทเอาจักโลหนึ่งเหมือนมันย่างเด็ด
มือเอามือละโลไปกินไม่ได้อยากครับป่าเดา ยังสด ฝั่งนี้มันน้อยครับเพราะว่ามันไม่มีที่ออกครับ นี่ มันระบายไม่ทันครับมันก็เลยไปไม่ได้ครับนี่มันก็มาติด คูหนองครับ คือฝั่งนู้นมันมาหมดเลยครับแล้วก็มาติดคูหนองมันก็มีท่อระบายอยู่สองที่นี่แหละครับ ที่สองที่นี่แหละ หรือที่เดียวเหลือที่เดียวครับ มันจะมีท่อลอดตรงถนนนี่แหละที่หนึ่งอยู่ ฝั่งนี้น้ำก็เลยน้อยครับ ถ้ามันออกได้เร็วฝั่งนู้นก็จะยุบเร็วก็จะไปลงห้วยเร็วเพราะมันมีห้วย อีกประมาณ ก็ใกล้อยู่ห้วย ก็จะไหลไปตามนี้เลยครับก็จะไปลงห้วย ฝั่งนี้แปลกไหมครับ น้ำมันไม่มีที่มาครับไม่มีที่ไปมันมาชะลอตัวอยู่หนองนี่ครับ ถัดหนองในฝั่งโน้นนี่เต็มที่ครับ แต่ว่าฟากถัดหนองมาฟากนี้ก็ ไม่แต่ก็ไม่ใช่ไม่เยอะนะเยอะเหมือนกันครับแถวนี้นาลึกมากนะครับดูน้ำออกครับ
จอดมัน
มอง นี่ครับมันมีที่ออกที่เดียวครับ มันก็จะช้าช้านิดนึง ลึกนะครับนาแถวนี้ลงจากถนนไปลึกเลยแหละ มุมนี้ก็มุมล้างรถเกี่ยวแล้ว เต็มพิกัดแล้วครับ
ไปต่อยบ่ทาง
โอ้ไปดอก หาซื้อแนวกินครับ โอเคครับเพื่อนๆฝากติดตามช่องสหายชาวนาด้วยครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆครับว่าเราน่าซื้อไหมรถเกี่ยวปีนี้เดี๋ยวจะได้รถเกี่ยวรุ่นไหนครับจะได้ตัวไหนเก่าหรือใหม่ โอเคครับสวัสดีครับบรรยากาศอย่างดีเลยครับผม